สวัสดีครับผมก็โอเคเป็นก็เปลี่ยนทิศทางก็ <laughs> โอเคโอเคครับผมวันนี้เป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับผมก็เป็นวันก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์กับทาง ยู เอส Sponsor แล้วก็นายจ้างของเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ สิบเอ็ด นะครับก็คือ D-Day ที่เราจะไปสัมภาษณ์กับทาง ยู เอส Sponsor นะครับผมก็ สิ่งที่เอเจนซี่บอกให้เราเตรียมตัวมันก็มีอยู่ สาม สิ่งนะครับผม สาม สิ่งนะครับผมก็อย่างแรกนะครับก็คือปากกา อย่างที่สองก็คือแต่งตัว ในชุดนักศึกษานะครับผมและอย่างที่สามนะครับก็คือการปริ้นตัวเรซูเม่ของทาง ยู เอส Sponsor ไปด้วยนะครับผมก็จะปริ้นไป สักแผ่นสองแผ่นนะครับผมเพื่อสำรองไว้นะครับผมก็เป็นสามอย่างที่ต้องเตรียมตัวไปพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยมีคิวนัดตั้งแต่แปดโมงตรงเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าผมเนี่ย มีเรียนตอนเช้านะครับผมก็ได้คุยกับทางเอเจนซี่นะครับเอเจนซี่ก็บอกว่าโอโอเคไม่เป็นไรนะผมก็ให้ผมไปสัมภาษณ์ตอนบ่ายแทนนะผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับก็โอเค อย่างน้อยๆก็เราก็ไม่ขาดเรียน <laughs> โอเคครับผมก็ นั่นแหละก็ได้เตรียมตัวไประยะหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับก็มันก็เป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะว่าก็เปิดเทอมแล้วก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวขนาดนั้นไม่ได้โฟกัสที่เรื่อง Work and Travel อย่างเดียวนะผมก็มีโฟกัสที่เรื่องของทางวิทยาลัยด้วยมหาวิทยาลัยด้วยนะครับผมก็ โอเคพรุ่งนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์กับทาง ยู เอส Sponsor ที่ค่อนข้างที่ชี้ชะตาแต่ก็ไม่ได้ชี้ชะตาขนาดนั้นเพราะว่าชี้ชะตาจริงๆคงเป็นการสัมภาษณ์วีซ่าเนาะโอเค นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดได้ก็ดีเลยนะครับเพราะว่าจะได้ ดำเนินการในการทำวีซ่าต่อไปนะครับผมก็ อืมมาเตรียมตัวในการสัมภาษณ์พรุ่งนี้กันต่อนะครับผม พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมก็ โอเค อีกกี่ชั่วโมงวะเนี่ย เอาตีเป็นว่าอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับผมก็โอเคมีเวลาเตรียมตัวอีกสักนิดสักหน่อยนะครับในการอ่าซ้อมพูดซ้อมตอบคำถามนะครับส่วนมากก็จะตอบคำถามตามธรรมชาติแหละตามโฟลว์ที่เราคิดไว้นะครับผมตามคำคำตอบที่เราเตรียมไว้นะครับผมก็ไม่ได้เตรียมตัวเยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นคำตอบแล้วก็คำถามที่มันคล้ายๆกับตอนที่เราสอบวัดระดับนะก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของคำถามที่เราอยากจะถาม ยู เอส Sponsor เพิ่มเติมว่าเอออยากถามอะไรบ้างนะครับมันนั้นก็ต้องไปจำอีกทีนึงเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปิด iPad เปิดโทรศัพท์ได้นะครับหรือว่าเปิดได้ก็ ก็ไม่รู้นะผมก็เตรียมตัวไปก่อนนะครับดีกว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไปแล้วก็ไปเอ๋อหน้างานนะครับผมอันนั้นก็ไม่โอเคนะครับผมก็โอเค พรุ่งนี้ไปสัมภาษณ์กัน แล้วก็ไปเรียนด้วยโอเคบ๊ายบาย ครับ ก็ได้เปลี่ยนแผนนิดหน่อย ก็คือจะไปสัมภาษณ์ก่อนตอนเช้าเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเสร็จทันก็จะไปเรียน <laughs> โอเค แล้วก็เตรียมตัวใส่ชุดนักศึกษาเรียบร้อย เตรียมเรซูเม่เรียบร้อย ปากกาเรียบร้อย พร้อม ง่วง สวัสดีตอนเช้าครับ หกโมง กี่นาทีไม่รู้ อึนอยู่ตอนเช้า ไป โอเคครับ หายอึนหรือยังวะ โอเค เราก็น่าจะหายอึนแล้ว <laughs> แล้วก็วันนี้เราจะเตรียมรองเท้าเป็นสองคู่นะครับผมเพื่อที่จะ อ่าไปสัมภาษณ์กับทาง ยู เอส Sponsor นะครับ แล้วก็เผื่อไปเรียนด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเราจะขึ้นมาดู นี่คู่นี้ จะใส่ สัมภาษณ์กับ ยู เอส Sponsor นะครับผมเป็นรองเท้าคัชชูนะ แล้วก็คู่นี้ใส่ไปเรียน นะครับ ก็ เช้าเช้าอยู่เลย หกโมงกว่าจะเจ็ดโมงแล้วนะครับก็ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อไปส่งที่ ACADEX นะครับผม ก็เป็นไงรอติดตามด้วยนะครับก็มีเวลาอีก ชั่วโมงหนึ่งในการเตรียมตัวนะครับผมก็จะ คุยกับตัวเองนะครับ แล้วก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็คุยกับตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ตอบคำถามกับตัวเองนะฮะพูดวนไปวนมาจังเลย เช้าอยู่เนาะ เราติดตามกันนะว่า ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามา review กันให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมก็ ไปถึงนู่นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าคนน่าจะเยอะแหละมั้งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันไปรบกวนทางพี่ๆเขาด้วยนะครับผมก็อาจจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวมาเล่ากันให้ฟังนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ let's go ครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์กันมานะครับผมก็ผมก็จะมาพูด review นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนึงแล้วหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์นะก็คือสัมภาษณ์เมื่อวานแล้วก็เราก็มาถ่ายคลิปกันวันนี้นะครับผมเนื่องจากว่า เหนื่อยนะครับ <laughs> เมื่อวานเหนื่อยก็ไม่ได้มาอัดคลิปนะครับก็โอเคมาอัดคลิปอีกวันหนึ่งนะครับโดยผมเนี่ยก็จะ review ตั้งแต่ การจอดรถเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็จนถึงการสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็มาดูผลกันนะว่าผลของผมเนี่ย จะได้อะไรนะครับผม มา อันดับแรกนะครับผมก็ผมเนี่ยก็ได้จอดรถนะครับซึ่งผมมาไปกับคุณพ่อใช่ไหม ก็ได้จอดรถที่ชั้นสามนะครับผมแล้วก็เดินลงมาที่ชั้นหนึ่งเพื่อจะขึ้นลิฟต์นะครับก็มีหลงนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเปิดประตูไปแล้วมันไม่เจอทางเข้า <laughs> ก็มันไม่เจอทางเข้าก็เลยโอเคลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับผมก่อนที่จะขึ้นลิฟต์นะครับก็ได้แวะเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็เจอฝรั่งอยู่สามคน ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าตึกนั้นมันเป็นตึกสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยอะไรสักอย่างผมก็คิดว่าเออมันคงเป็นฝรั่งที่มาทำธุระแถวนี้แหละมั้งโอเคผมก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมทีนี้ผมก็เข้าห้องแบบเข้าห้องน้ำแบบคุณพ่อ เข้าเสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็กำลังจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นแปดเพราะว่าเจนเนี่ยได้นัดว่า ไปชั้นแปดผมก็ขึ้นลิฟต์แล้วก็กดชั้นแปดแล้วก็มีฝรั่งสามคนนั้นเดินเข้ามากับพี่ผู้ชาย เป็นคนไทยอีกคนนึงใส่เสื้อสีแดงผมก็เอ้ยใส่เสื้อสีแดงแต่ไม่ได้มีโลโก้เอเจนซี่นะ ก็ผมก็เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ฝรั่งก็เดินเข้ามาแล้วผมก็เห็น ไอ้สายคล้องคอแล้วที่มันเขียนว่า ซี เอส บี แล้วผมก็เฮ้ย ชื่อคุ้นๆว่ะเหมือนชื่อ ยู เอส Sponsor ของเราเลย แล้วก็ผมก็คิดว่าในใจแล้วแหละเออน่าจะคนนี้แหละที่จะสัมภาษณ์กับเรานะครับผมก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นแปดแต่ว่าเขากดชั้นสิบสองซึ่งผมอะไม่รู้ว่า ตัวออฟฟิศของ ACADEX เนี่ยมันอยู่ชั้นสิบสอง แต่ว่าผมมันต้องไปชั้นแปดแต่เขากดชั้นสิบสองผมว่าโอเคช่างมันเขาสงสัยเขาคงไปธุระข้างบนก่อน ผมไปชั้นแปด เสร็จปุ๊บเดินออกมาหน้าลิฟต์ปั๊บ งงเฮ้ย มันต้องมีเอ่อป้าย ACADEX ดีทำไมไม่มีใช่ไหม ผมก็เอ้า ถูกไหมวะใช่ไหมแล้วก็เสร็จแล้วผมก็เดินออกมาแล้วก็เจอพี่สองคนเดี๋ยวผมขึ้นแผนผังให้ว่าเป็นยังไงผมก็เจอพี่สองคนเป็นพี่พนักงานของเอเจนซี่เนี่ยแหละ เขาก็กวักมือเรียกมานี่มานี่มานี่แล้วก็ไปลงชื่อกับเขาใช่ไหมไปลงชื่อเสร็จก็มันกลับไปเข้าห้องประชุมซึ่งเหมือนกับเขาก็กำลังจะ เอ่อปฐมนิเทศแบบไม่ไม่ใช่เชิงปฐมนิเทศแบบพูดคุยกันก่อนสัมภาษณ์เพื่อที่จะให้แบบเราผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็ผมก็ลงชื่อเสร็จ แล้วก็เดินเข้าห้องไป โดยที่ผมใส่ชุดนักศึกษาตามที่ทุกคนเห็นในต้นคลิป ผมใส่ชุดนักศึกษาทุกคนใส่ชุดนักศึกษาหมดเลย อ่ะพอทุกคนใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยแล้วผมก็เข้าไป แล้วทุกคนก็จับจ้องมาที่ผมเหมือนเหมือนทุกคนลองคิดสภาพนะเหมือนคุณไปห้องเรียนสายอ่ะเออสภาพนั้นเลยแล้วก็ทุกคนก็จับจ้องมาที่ผมแล้วก็เอาแล้วไง แล้วก็ตึงๆหน่อยละตึงๆหน่อยแล้วเพราะว่าเรามาคนเดียวแล้วเรามาสาย แต่ว่าเจนบอกว่าแปดโมงตรงเป็นต้นไปผมก็เออคงไม่อะไรหรอกมั้งใช่ไหมเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปนั่งเสร็จแล้วเขาก็เออพูดคุยกันว่าแบบเออต้องเตรียมตัวอะไรมีคำถามอะไรอยากจะถามพี่เขาไหมเหมือนกับพี่คนที่พูดเนี่ยเหมือนกับเป็น ซี อี โอ ของ ACADEX มั้งผมก็ไม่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 มั่นใจนะไม่ชัวร์นะเพราะว่ารู้สึกเหมือนมีออร่าจากตัวเขา <laughs> เออนั่นแหละก็เขาก็พูดไปนู่นนี่นั่นพอเขาพูดเสร็จปุ๊บ ไอ้จำผู้ชายสามคนที่เป็นคนฝรั่งได้ไหม แกก็เดินเข้ามา ซึ่งแกเป็น ยู เอส sponsor จริงๆแล้วเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็ทักทายกันนู่นนี่นั่นแล้วแกก็เหมือนกับพูดว่าแบบเออไม่ต้องแบบ worry นะไม่ต้องแบบเป็นกังวลไม่ต้องแบบตื่นเต้นนะแบบเออทำตัวชิลๆปกติแค่คุยกันเฉยๆอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ก็มีคนนึงขึ้นมาพูดชื่อชื่อบ๊อบนะครับเราจะเราจะเรียกว่าคุณบ๊อบนะครับผมคุณบ๊อบเนี่ยก็เข้ามาพูดว่าเราเหมือนเออพูดอย่างนี้ดีกว่า เอเจนซี่ที่ผมได้เนี่ยคือ ซี เอส บี ใช่ไหมซึ่ง ซี เอส บี เนี่ยก็คือเอเจนซี่ที่รับหน้าที่เป็นอ่าไม่ใช่เอเจนซี่ดิเอาใหม่ เป็นสามคนนี้เนี่ยบุคคลสามคนนี้ที่มาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของ ยู เอส Sponsor ที่รับหน้าที่ดูแลเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ไป Work and Travel ในเมืองเทนเนสซีและอลาบามา นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือถ้าเกิดคุณจะไปสองเมืองนี้กับเอเจนซี่ ACADEX คุณก็จะได้เจอกับ บุคคลสามคนนี้โอเคประมาณนี้นะแล้วคุณบ๊อบเนี่ยก็พูดว่าเออถ้าเกิดมาเทนเนสซีนะคุณต้องลงสนามบินน็อกวิลแล้วก็มาถึงก่อนสองทุ่มนะเดี๋ยวเขาจะไปรับอะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่ามาดึกกว่านั้นเขาอาจจะมาไม่ได้เพราะเขาแก่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วเขาก็แบบมาพูดเหมือนให้โอวาทก่อนที่จะ สัมภาษณ์นะครับผมก็โอเคเสร็จเรียบร้อยเขาก็มีเปิดวิดีโอให้ดูว่าเออ ซี เอส บี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รับหน้าที่ในการจัดหางานมีงานประเภทไหนบ้างนู่นนี่นั่นพอดูคลิปเสร็จปุ๊บ เขาก็ออกไปใช่ไหมเขาก็ขึ้นไปเตรียมตัวชั้นสิบสองแล้วทีนี้เนี่ย อ่าพี่พนักงานเนี่ยก็เดินเข้ามาจัดกลุ่มให้ว่าเออคนนี้นะไปขึ้นกลุ่มแรกกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามปุ๊บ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  เสร็จแล้วผมเนี่ยอยู่กลุ่มสุดท้ายเลยที่ได้ขึ้นไปนะครับผมเนื่องจากว่าเราไปคนเดียวด้วยเราไม่ได้มาเป็นกลุ่มแล้วก็ งานผมเหมือนกับวันนั้นเนี่ยงานที่ผมเลือกเนี่ยผมไปคนเดียว ใช่แล้วก็ เป็นกลุ่มที่แบบคนไม่เยอะแบบงานนี้ไปสองคนงานนี้ไปสามคนงานนี้ไปคนเดียวอะไรเงี้ยก็มารวมกันให้ครบห้าคน ห้าถึงหก คนนะ แล้วก็ขึ้นไปสัมภาษณ์ซึ่งการสัมภาษณ์นี้เนี่ยเป็นการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับทาง ยู เอส Sponsor แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์แบบกลุ่มนะครับผมแล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้เป็นกลุ่มสุดท้ายใช่ไหม แล้วผมก็ขึ้นไปตืดตืดขึ้นลิฟต์ไปปุ๊บออกหน้าลิฟต์ไปปุ๊บเราก็เจอป้าย ACADEX ใครที่เคยไปที่สำนักงานเขาก็น่าจะรู้ เจอป้าย ACADEX ปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็เจอสำนักงานเขาใช่ไหมเราก็เดินเข้าไปปั๊บพี่ก็บอกโอเคนั่งรอก่อนนะ แล้วทีเนี้ยข้างในมันก็จะมีสามห้องห้องซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น อ่าห้องของเหมือนกับ ซี อี โอ เขา ห้องห้องตรงกลางแล้วก็ห้องฝั่งขวาซึ่งห้องตรงกลางและห้องฝั่งขวาจะเป็นห้องที่เราสัมภาษณ์นะครับผมซึ่งห้องตรงกลางเนี่ยจะเป็นคุณบ๊อบแล้วก็ภรรยาของเขานะครับผมแล้วก็ห้องฝั่งเอ้ยเออใช่ห้องตรงกลางเป็นคุณบ๊อบกับภรรยาภรรยาแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นอีกคนนึงจำชื่อไม่ได้ชื่อมารีหรือชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมอ่ะก็ได้สัมภาษณ์กับคุณบ๊อบนะครับในกลุ่ม เกือบสุดท้าย ผมขึ้นไปกลุ่มสุดท้าย แต่ว่าได้สัมภาษณ์กลุ่มเกือบสุดท้ายนะครับผมซึ่งในกลุ่มผมเนี่ยมี หก คนผู้ชาย สาม คนและผู้หญิง สาม คนนะครับผมแล้วก็สัมภาษณ์กับคุณบ๊อบและภรรยาของเขานะครับผมโอเค มาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็มีความตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าแอร์หนาวมาก แอร์หนาวจริง ๆ แล้วก็แบบเออเราก็ไม่มีสติสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเพราะมันหนาวเพราะว่าผมเป็นคนขี้หนาว แล้วทีเนี้ยก็เข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็คุยกับคุณบ๊อบนะครับภรรยาเขาก็เหมือนทำทำเอกสารไม่ได้มาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีพูดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลักๆ แล้วเราสัมภาษณ์กับคุณบ๊อบนะครับผม พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็นั่งข้างคุณบ๊อบเลย คุณบ๊อบนั่งฝั่งนี้ใช่ไหมผมนั่งอีกฝั่งหนึ่งผมนั่งทางซ้ายของคุณบ๊อบนะ แล้วก็เสร็จเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็แบบโอเคทักทายให้ hello แล้วผมอะคิดในหัวไว้แล้ว ว่าแบบไปถึงปั๊บเนี่ย ผมจะแบบ morning afternoon นู่นนี่นั่น แต่ตอนผมเข้าไปสัมภาษณ์อะมันตอนเที่ยง แล้วผมก็แบบ เฮ้ย มันจะ afternoon หรือมันจะ morning วะเนี่ยไม่รู้อะ Hi ไปก่อนแล้วกัน Hi <laughs> นั่นแหละ แล้วก็แบบเออ ก็นั่งปุ๊บเขาก็บอกว่าเออมีปากกาไหมถ้าไม่มีก็หยิบตรงนี้ได้นะ ซึ่งมันก็ปากกาเขาก็พี่เอเจนซี่ก็ให้เราเตรียมมาใช่ไหมเราก็โอเคหยิบปากกาขึ้นมาปุ๊บ แล้วคุณบ๊อบเนี่ยก็ได้บอกว่า เออ คือตรงเนี้ยเนี่ยผมฟังไม่ทันนะ แล้วก็แบบกำลังลนอยู่ เหมือนกับเขาพูดว่าแบบเออ อ่า ให้เขียนตำแหน่งที่เราอยากจะทำในงานในงานอ่าร้านนี้ว่าเราอยากทำตำแหน่งอะไร ซึ่งอ่าหลาย ๆ งานเนี่ยหลาย ๆ ร้านเนี่ยก็จะมีตำแหน่งเขียนไว้ใช่ไหมว่าเขารับตำแหน่งนี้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  แต่ของผมเนี่ยมันเขียนแค่ว่า crew member ซึ่ง crew member มันก็คือเหมือนกับเป็นทีมงานของเขาอีกทีหนึ่งใช่ไหม ผมก็เลยเขียนว่าแล้วเราอยากทำตำแหน่งอะไรวะ ผมก็เลยเขียนไปว่า cooking เพราะว่าผมอะโอเคอยากทำอยากทำอาหารอยากช่วยนู่นนี่นั่น ผมก็เขียนว่า cooking ทีนี้บ๊อบก็บอกว่าไม่ใช่ มันต้องเขียนว่า crew member ผมก็เอาเอาแล้วไง crew member แล้วก็เราก็คิดกับตัวเองว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนี้เขาจะหาว่าเราแบบฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องป่าวะซึ่งโอเค ตอนนั้นเราฟังเราฟังไม่ทันจริงๆ แล้วผมผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย เอาแล้วไง มันจะผ่านไหมเนี่ย เราลนตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม เสร็จแล้วผมก็เขียนไว้ว่า crew member แล้วเขาส่งคุณบ๊อบไปคุณบ๊อบก็เก็บเอกสารแต่ละคนตึ๊บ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 ตัวเรซูเม่ที่ที่พิมพ์ไปนะ แล้วก็แล้วพี่พนักงานก็แม็กไอตัว บอกว่าเราชื่ออะไรเราทำงานที่ไหนอะไรเงี้ย ตั้งแต่แรกเลย เราก็เขียนในกระดาษนั้น แล้วเราก็ส่งให้คุณบ๊อบ หลังจากนั้นเนี่ยคุณบ๊อบก็เริ่มถาม เริ่มที่ผมเป็นคนแรก แล้วผมแบบโอ้โอเค เริ่มที่ผมไม่เป็นไร เราเตรียมตัวมาดี เราเตรียมตัวกันมาเก้าคำถามที่ผมโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็ คุณบ๊อบเนี่ยก็ถามคำถามผมว่า เหมือนกับพูดว่าแบบเออคุณรับได้ไหมถ้าเกิดไปทำร้านนี้นะ ร้านนี้เนี่ยมันอาจจะต้องทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเช็ดโต๊ะเช็ด ถูพื้นรับลูกค้าเสิร์ฟเป็นแคชเชียร์ช่วยทำอาหารนู่นนี่นั่นอ่ะคุณรับได้หรือเปล่า ผมบอกว่าอ๋อผมรับได้ yes sure I'm okay อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปเสร็จแล้วเขาก็ไล่ถามแต่คนตึ๊บครบหกคน แต่ละคนก็ได้คำถามแตกต่างกันนะ ผมได้คำถามนั้น อีกคนหนึ่งก็ได้อ่ามีประสบการณ์ทำงานร้านอาหารหรือเปล่า อีกคนนึงก็บอกว่า อีกคนนึงก็ถามว่าอะไรวะ เหมือนให้แนะนำตัว อืม ให้แนะนำตัว เสร็จแล้วก็ทุกคนพอได้คำถามเสร็จปุ๊บ คุณบ๊อบก็บอกว่ามีคำถามอะไรจะถามเขาไหม ซึ่งผมแบบ เอ้า คำถามเดียวเองเหรอ เราเตรียมมาตั้งเก้าคำถาม แล้วผมก็เลยยกมือก่อนเลย เพราะว่าผมเตรียมคำถามมาใช่ไหม ผมก็ถามไปว่า เออ ไอสนามบินที่ต้องลงอ่ะ มันต้องลงที่น็อกวิลใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ นู่นนี่นั่น แล้วก็ผมก็ถามว่า แล้วในส่วนของ facility ของบ้านเราเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ามี Wi-Fi มีไมโครเวฟ มีเอ่อ kitchen ส่วนกลาง อ่า ที่บ้านเนี่ยอาจจะห่างจากร้านอาหารนิดหน่อย เดินไปได้ แต่ว่าส่วนมากคนที่ไปจะปั่นจักรยานไปอะไรอย่างนี้ ผมก็ถาม ถามเสร็จปุ๊บ แล้วก็คนอื่นก็ถามปุ๊บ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  แล้วทีนี้เขาก็ถามว่ามีคำถามอะไรอีกไหม ผมก็เลยตอบไปว่ามีครับ แล้วก็ ผมก็ถามเขาไปว่าถ้าเกิดผม ผมมาสอบสอบ final เสร็จวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม ผมก็เลยถามเขาว่าถ้าเกิดผมสอบ final เสร็จก่อนเนี่ย ผมสามารถไปก่อนได้ไหม ไปก่อนวันที่ผมบอกบอกบอกพี่บ๊อบได้ไหม บอกคุณบ๊อบได้ไหมนะ แล้วไอ้คุณบ๊อบก็บอกว่าได้ แต่ว่าคุณต้องเขียนวันที่ในเนี้ยเนี่ยเป็นวันที่สิบนะ เนื่องจากว่าใน ดี เอส สอง เขาคือเขาอ่ะจะอ้างอิงในไอ้วันที่ตรงนั้นอ่ะเอาไปทำเป็น ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า ใช่ไหม ซึ่ง ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยเราจะบอกว่าเราไปวันไหนถึงจบโปรแกรมวันไหน เริ่มโปรแกรมวันไหนถึงจนจบโปรแกรมวันไหนใช่ไหม ซึ่งไอ้ตัวเริ่มโปรแกรมเนี่ยเราจะเริ่มวันไหนก็ได้ แล้วก็คือสมมุติเราเริ่มวันที่สิบใช่ไหม แต่ว่าเราว่างไปทำงานวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเริ่มยี่สิบเอ็ดแต่เราจะไปทำก่อนยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโอเคบ๊อบให้เปลี่ยน คุณบ๊อบให้เปลี่ยน ผมก็เลยโอเคเปลี่ยนวันที่สิบ แล้วก็ ผมก็เริ่มแบบ เออหรือว่ากูไม่เข้าใจอะไรสักอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมก็แบบเออคิดกับตัวเองใช่ไหมว่าหน้าบึ้งนิดหน่อย แต่ว่าแบบเออพี่เอเจนซี่บอกว่ายิ้ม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 นะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนนึงแบบพูดเกี่ยวกับอ่าเรื่องเครื่องบินนี่แหละ แล้วคุณบ๊อบก็บอกว่าเออจำได้ไหมว่าแบบเขาเนี่ยพูดว่ายังไงว่าแบบเออเราควรที่จะถึงสนามบินก่อนกี่โมง เขาจะได้มารับได้ใช่ไหม เออ แล้วก็ไอเหมือนกับคนนั้นเขาก็แบบเหมือนกับจำไม่ได้ แล้วคุณบ๊อบก็เลยถามว่าเออมีใครจำได้ไหมผมก็เลยยกมือ ผมเลยยกมือแล้วบอกว่าจำได้ แล้วก็คุณบ๊อบก็เลยถามกลับว่าเออเวลาเท่าไหร่ ผมบอกว่าเออ before eight พี เอ็ม อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป แล้วบ๊อบก็ตบไหล่ทีนึง ปังปังปึ้งปึ้งตบไหล่ตบไหล่ตบไหล่ ดีมากเก่งมากตั้งใจฟังอะไรอย่างเงี้ยเออจำได้ด้วยโอเค แล้วผมก็มีมีชื้นใจนิดนึงแล้วเออโอเคคุณน่าจะผ่านแล้วมั้ง เพราะว่าแบบเอออย่างน้อยก็ตั้งใจฟังตอนที่แกมาพูดตอนแรกอะตอนที่อยู่ชั้นแปดอะเอออย่างน้อยเราก็ฟังแล้วว่าอย่างน้อยเราก็ตอบคำถามของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเสร็จแล้วเขาก็จบการสัมภาษณ์ ซึ่งสรุปนะครับการสัมภาษณ์ที่ผมได้รับคำถามก็คือหนึ่งคำถามนะคือยอมรับแล้วก็ยอมรับในตำแหน่งที่เราต้องไปทำได้ไหมแค่นั้นเอง เหมือนกับว่าการสัมภาษณ์กับ ยู เอส Sponsor เนี่ยเหมือนกับเช็คเฉยๆว่าเราเข้าใจภาษาอังกฤษได้ไหมระดับไหน เราพูดคุยตอบโต้ภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะนะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น แล้วก็เสร็จสัมภาษณ์ เสร็จสัมภาษณ์เสร็จแล้วปุ๊บก็กลับบ้านนะครับผมแล้วก็ ช่วงบ่ายสามเนี่ยเพื่อนผมอ่ะก็ได้บอกว่าว่าเออมันผ่านสัมภาษณ์แล้วนะคือเพื่อนผมอ่ะผมไปเจอเพื่อนที่นู่นแล้วมันก็สมัครวันนั้นแล้วก็สัมภาษณ์เลยแล้วมันสัมภาษณ์ก่อนผมแล้วมันก็ทักมาบอกว่าเออมันผ่านสัมภาษณ์แล้วนะแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันประกาศเร็วจัง ผมก็บอกมันก็บอกไม่รู้เขาบอกทางไลน์ในนี้ผมก็บอกว่าเออของของผมน่าจะสักพักแหละเพราะว่าของผมมันกลุ่มสุดท้าย แล้วสักพักไม่นาน พี่เอเจนซี่เนี่ย ก็ไลน์มาบอกนะครับนี่ก็คืออันนี้ก็คือผลแล้วนะว่าเราสัมภาษณ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม ทาง ACADEX นะครับผมก็ นี่ โฟกัสหรือเปล่าไม่รู้ ACADEX ทางพี่ ACADEX นะครับผมก็บอกว่าผลสัมภาษณ์ออกแล้วน้องผ่านสัมภาษณ์แล้วนะส่วนตำแหน่งเนี่ยขึ้นอยู่กับนายจ้างพิจารณา จะทราบตอนเซ็น job offer อีกทีนะครับผมแล้วก็มีเอกสารเพิ่มเติมพี่ทีมงานจะส่งให้ทางอีเมลอีกครั้งนะครับผมนั่นก็คือสรุปแล้วผมผ่านสัมภาษณ์กับทางนายจ้างและ ยู เอส Sponsor นะครับ เย้นะครับผมก็อันนั้นก็เป็นบทสรุปนะครับผมว่า เราไปสัมภาษณ์มายังไงเจอคำถามแบบไหนบ้าง แล้วก็ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยก็ อยากให้ทุกคนมีเพื่อนไปด้วยนะ <laughs> ผมก็จะได้ไม่เหงาเหมือนผมนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยในห้องมีเพื่อนหมดเลยมีไม่กี่คนที่ไปคนเดียวนะครับเหมือนจะสองคนมั้ง เหมือนจะสองสามคนนี่แหละที่ไปคนเดียวนะครับผมก็รวมผมด้วยนะ ก็อันนั้นก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้ไปสัมภาษณ์กับทาง ยู เอส Sponsor ซึ่งมันก็สัมภาษณ์ควบกับ นายจ้างด้วยนะอืมแล้วทีนี้เนี่ย ไม่สิเอออันนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์แบบควบกับระหว่าง ยู เอส Sponsor แล้วก็ทางเอเจนซี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เอเจนซี่นายจ้าง เออก็ทีนี้ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวไปก่อนนะครับผมไม่ว่าคือไม่ไม่ใช่มาดูของผมว่าเฮ้ยผมได้คำถามเดียวแล้วคุณจะแบบ โอเคชิลๆปล่อยวางแล้วก็แบบไม่เตรียมไม่เตรียมอะไรไม่แบบ ไม่เตรียมความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะเพราะว่าการเจอกับ ยู เอส Sponsor เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาจะถามคำถามอะไรเราแล้วก็เราไม่สามารถเดาคำถามได้ใช่ไหมเราก็เตรียมตัวไปดีกว่านะครับเตรียมตัวไปก่อนนะครับเขาจะถามอะไรหรือไม่ถามอะไรก็ ก็อยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะครับผมถ้าเกิดเราเขาถามมาเราก็จะตอบได้ไงถ้าเกิดเราไม่เตรียมตัวไปเขาถามมาเราก็เราก็เออไงเออนะครับเราก็เตรียมตัวไปดีกว่านะครับดีกว่าเราไม่ได้เตรียมตัวแล้วเราตอบไม่ได้แล้วเราก็ตกนะครับแล้วเราก็แบบเออรู้งี้ เราน่าจะเตรียมตัวมาก่อนดีกว่ามั้งอะไรอย่างนี้นะครับรู้งี้ เออว่าจะเล่นมุกช่างมันเถอะ <laughs> ก็นั่นแหละก็อันนั้นก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการไปสัมภาษณ์แล้วก็ผลที่ได้รับกลับมานะครับผมว่าโอเคผ่านแล้วนะครับผมโดยขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเตรียมตัวในการดำเนินการขอวีซ่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำ ดี เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า อ่าการรอ job offer นะครับอะไรต่างๆการกรอกข้อมูลในเว็บของสถานทูตอันนั้นก็เป็นคลิปต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ แต่ว่าผมอยากบอกว่าคุณบ๊อบเนี่ยแกค่อนข้าง nice มากนะครับ แล้วก็ใจดีสุดๆเลยนะครับผมก็แกก็บอกว่ามีอะไรเนี่ยก็ถ้าเกิดไปอยู่ที่นู่นแล้วมีอะไรก็ติดต่อแกได้เลย มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้เลยนะอ่าโดยเวลาที่สามารถติดต่อได้ก็คือ nine to nine ก็คือเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ ก็คือช่วงเวลาที่เราสามารถติดต่อคุณบ๊อบได้นะครับ แล้วก็แกจะมารับที่สนามบินด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรา landing ถึงก่อนสองทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งแกแก nice มากๆเว้ย แกแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นเหมือน host คนหนึ่งอ่ะ เหมือนแบบเราเหมือนเขารับเลี้ยงเรารับเลี้ยงดูเราเลยอ่ะ แกแบบเออใจดีมีปัญหาอะไรก็บอกแกได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเรามาบอกเอเจนซี่เนี่ยเอเจนซี่ก็จะไปถามคุณบ๊อบอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะหลายขั้นตอน เราถามคุณบ๊อบเลยทีเดียว บ๊อบก็จะได้แบบ <coughs> solve the problem ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ต้องมาผ่านตัวกลางอยู่นะครับผมก็ขอบคุณคุณบ๊อบมากๆนะครับผมที่แบบ nice มากนะครับในการสอบสัมภาษณ์ครั้งนี้ แล้วก็ในการช่วยดูแลต่างๆนะครับ ผมก็ขอบคุณครับผม นั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นการเตรียมตัวในการไปทำวีซ่าแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางก่อนที่จะไป america นะตอนนี้เรามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นอยู่กับวีซ่าแล้วว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับผมก็ก็รอติดตามกันดูนะครับผมมันยังไม่จบนะครับผมมันยังไม่ approve จริงๆว่าเราจะสามารถไป work and travel ได้ไหมนะผมถ้าเกิด approve จริงๆเนี่ยมันคือการผ่านวีซ่าแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปครับว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปเตรียมตัวกันยังไง แล้วก็วีซ่าเนี่ยจะดำเนินถึงไหนเราได้วีซ่านัดสัมภาษณ์วันไหนนะครับผมก็เตรียมตัวดู อี พี ต่อไปได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ บาย.